ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัว Happy Birthday อีซันนะครับ มีตัวละครลับ
มึงตายแน่มึงตายแน่
อืมอยู่กันในห้องน้ำ
เราจะเปิดประตูป่ะหรือให้มันเข้ามา
ให้มันเข้าไปก่อน ใส่ยาสีฟันเหรอ
ขอแก้วเดี๋ยวตักน้ำให้นะครู
เกลียดอีโจ
โคตรอ้วนเลย
เหม็นมาก
ตอนแรกนึกว่ามายองเนส
มายังโจ
ทำอะไรเลยกูเป็นอะไร
อยากโดนบ้าง
กูอยากโดนก่อน
อ่ะทุกคนท
นอนนอนแผ่
อ่า เออได้นะ
นั่นไง
เนี่ยผู้ชายอยู่กัน
roommate มึงนอนแผ่ตรงบนเตียง
ห้าคน
เพื่อนนอน
เพื่อนนอนอยู่ตรงเตียง
เซอร์ไพรส์ซันเร็ว
ทุกคนเล็บ
เนี่ยอีซันมึงอะลืมคีย์การ์ดไอ้สัตว์กุ๊กไก่เลยเป็นอย่างนี้
เล็บเท้า
เฮ้ยเราเดี๋ยวมันตกใส่แล้วจะรู้สึก
อ๋อ
ตั้งแต่ตอนเย็น
ไม่ได้นอนเลย
เออ
นางชิล
report พันห้าร้อย
รูปลงดิรูปลงรูปลง
นี่อะไรกัน
ของขวัญก็ไม่มีเสือไม่พูดเออไปไงวันนี้ไม่คิว
ยิ้มไม่ถามจูบนี่ทำไมเขา
นั่นไงแล้วบอกไม่เลยแล้วเราบอกว่าอะไร
เออ มา มาเพิ่ม
ตาตา
เออเพิ่มซุปตา
ให้มันให้มัน
เออ มาขอคนมาสบายให้ ใช่ใช่ไปแล้ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
พอแล้วเอากลับห้องกลับห้องสงสารไว้
สงสารวันเกิด
แกไปล้างก่อน
อ้าว
ไม่ต้องมาหวังดิ
มึง
แกเย็นเปล่าอ่ะ
มึงทำไมอ้วกไม่ยอมบอกพวกกู แต่อ้วกก็บอก
พวกอีกุ๊กไก่เอง
นี่ดีใจจนอ้วกเลยเหรอซัน
ซาน
ไม่มีใครหยิบให้เลย
มึงแอร์ห้องกูเสีย
เดี๋ยวผ้านิกมาให้
ไม่แอร์ห้องนี้ก็เป็นอย่างนี้
เออ
แอร์ห้องเขาเป็นอย่างนี้
โอ้ยคือแบบ แว่นและเสื้อกันหนาวคืออะไร
ช่วยเช็ดไหมซัน
ซันเนี่ยอะไรนะ
กู
กุ๊กไก่อยู่ในห้องน้ำใช่
คือมึงป่วยใช่ปะ พุ่งออกมาอย่างกับรถ
ไม่
ตกใจ
ตอนไม่รู้ว่าตอนอยู่ในห้องน้ำพี่
กูจะอ้วกสองที
แบบ
อีนี่อ้วก
แล้วกูฮะแบบ happy birthday แล้วโอ้ย
ถ้านอนก็ตื่นแล้วจริง
สงสาร
ถ้าเรานอนแล้วก็ตื่น
เมื่อกี้กงออกมาแบบ
อุ้ยคือมันจะอ้วกเว้ย
แก เจ้าของมันเกิดสนใจเจ้าของมันเกิดหน่อย
มึงทุกคนรักมึง
รักมึงมาก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่อะไรรวมทุกอย่างที่มีอ่ะ
โอ้เยอะแยะ
กูถึงหน้าห้องชั้นห้าคีย์การ์ดหายไอ้เหี้ย
เฮ้ยเล่าดิเล่า เป็นทอส
แล้วก็
แชมไอ้ยชมพู่
ฝรั่ง แล้วก็อะไรนะ butter cake
บัตเตอร์เออ
แล้วก็เค้กขยำอ่ะ
แล้วก็มี
ยาสีฟัน
ยาสีฟัน
มีเมนทอส
ไม่น่าเย็นเลย
เมนทอสด้วยอ่ะ
มึงโชคดีแค่ไหนแล้วที่มึงโดนเค้ก
อี
อ้วกอ่ะ เหมือนคนแดกอะไรเคี้ยวไม่ไม่ละเอียดอะ
เต็มพื้นเลย
อ้วกของอีกุ๊กไก่อ่ะอ้วกอีกุ๊กไก่ชัดๆเลย
อ
ตอนแรก
จากในกล้องคน
ี
เฮ้ยทำไมคนมันเยอะวะ
น่าเกลียดอ่ะ ไม่ควรออกเลยปะวะ
เลยกูวิ่ง
แล้วอีกุ๊กไก่บอกว่ามึงหรือกูจะแบบโบไปเลย
วิ่งเหมือนกันนี่ละ คิดได้ก่อนออกแล้ว ไม่รู้เล่นอะไรแล้ว เอาวะ มีดีที่ตะโกนนี่แหละ
สิ่งเดียวที่กูจะแช่งทุกคนคือขอให้ท้องเสีย
อิฟ
มันจะเป็น
เดี๋ยวท้องเสียแบบติดเชื้อบอกเลย คนสาม
แม้มึงเริ่มนะไอ้กอง
มาช่วยกันดีกว่า เอาจริงตอนอีสานเข้าห้องกูนึกว่าหลักฐานจะแดงออกมาเพราะหลักฐานเต็มโต๊ะเลย
ไม่
กูไปหยิบคีย์การ์ดของพวกเราออกมา
อีซานก็ไล่กูไปเก็บเสื้อแล้วเกินไม่ทำหาอะไรเลยมึงอะ
คือกูเหยียบไปแล้วด้วย
ไม่ไม่รู้คีย์การ์ด
อันนี้ใช้ ไอ้ไป
ระวังแขนมัน ระวังแขนมัน
เออแขกมา
ไม่สนใจเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยซันอย่าเข้ามาใกล้
ก่อนได้ไหม
เฮ้ย ช่วยเก็บดิ
โอ้
ช่วยเก็บ
กวาดเลยเปล่า เอาดิ
หมดแรงละ
เฮ้ยมามามาใช้อันนี้กว่าก็ได้มา
เสื้อไฟไม่ใช่เหรอ
อุ้ยขอโทษ
ฮ่าโดนไปแล้ว ตอนแรกแกบอกแกจะถอดเสื้อเช็ดให้ซันไม่ใช่เหรอ
เออ มึงบอก
อย่าเลยไอขน
เฮ้ยไปบอกว่าแค่หน้าจอแตกก็เศร้าแล้ววันนี้พอเถอะ
ให้ผมได้ผ่อนมือถือเถอะ
มีกระดาษแข็งอีกว่ะ
อีกว่ะ
จานจริงๆอ่ะจานจาน
มีแข็งกับกระดาษอะ
เหมือนอ้วกจริงๆเลยอะมึงคนเดียวเลย
จริงๆความคิดอยากใช้ก็ใช้สิ
ไม่ใช่
ใช่
ความคิดอีโจ
เหนียว
ซันตัวหอมมากอะเป็น
เกิน
บายบายแอนบายบายเปิ้ล
ยาสีฟันเลย
ความคิดอีโจ
ใหญ่
ไม่มา
ปาไปเอากระดาษมาให้
อ๋อ
เราก็บายบายกันใหญ่
ซันหน้ามึงเหม็นมากอะ พยายามจะปะให้มัน
เหม็นกินยาสีฟัน
เลอะน้อยที่สุดแล้วอะแต่มันทำไม่ได้อะ
โอ้โห กูเห็นขยี้เข้ามาที่หน้า
แบบบี้เลยนะ
ที่ผมจานด้วย แว่นสายตา
เอาไม่ ไม่เห็นแก
เปิดไฟนู่นดิเปิดไฟโคม
ดีนะ
โจ
ไม่ใส่แว่นก็ไม่ใส่แว่นก็แบบ
ขอดูแว่นหน่อยดิ
เปิดไฟดิน็อต
ยาสีฟงยาสีฟันที่เข้าตายหมดแล้ว
มึงเห็นแว่นสันหรือยัง
น้ำตาไหล
แว่นมันไว้ที่นี่
ตอนแรกมันบอกมันจะใส่ไปว่า
โกยโกยของเบอร์แล้ว
มึงเห็นปะล่ะว่าเพื่อนรักมึงแค่ไหนซัน
ยาสีฟันเพิ่ม
นับจำนวนคนดิมึง
เออ มึงดู
เออ
กูต้องเดินขึ้นลงกี่รอบมึง
มันเกิดมันใหญ่ที่สุดแล้วอะ
กูแบบโทรตามแบบโอ้โห
ตัวอยู่ในห้องน้ำเนี่ย
เห็นไหมมึงทำ
กูต้องทนอยู่ในห้องน้ำที่มียาสีฟันอยู่อ่ะ
แล้วไง ทำไมอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่เมา
เอายาสีฟันเหรอ
มึงเห็นที่น็อตช็อก
แล้วอีกุ๊กไก่มึงกูไม่กินไม่ไหวแล้วอะ
อ้วก อยู่ที่ห้องไม่ใช่เหรอ
แม่งจะอ้วกในซิงน้ำอยู่แล้วอ่ะ
ปากก็ออกตูดก็จะออก ตอนตอนที่ว่าตอนที่เสียบข้างหน้าที่เปิดไม่ออกคืออีกุ๊กไก่อยู่เนี้ย
ผมง่วงตั้งแต่ห้าทุ่ม พอรู้ว่าวันเกิดคุณผมฝืนจนถึงตอนนี้
แล้วอี แล้วพอแบบพอจะแงะกันอีกแบบชัดเจน
เออสิ่งนี้
ไม่ไม่เอาเลย
เข้าไฟใหม่กระเด็นเข้า
ลองลองดูหน่อยปะ
มึงเสียบแล้วเสียบไม่เข้าคือคีย์การ์ด
ไม่เอาไม่เอา ทานทานทานต่อทานต่อ
แล้วแกทำเขาล่ะ
วันเกิดได้อย่าบ่น
เออ
เออวันเกิด
เออ
เออ
เอ
เอออย่าบ่น
อ
อ่าอ่าเออ กูไม่ทำอะไร กูไม่ทำอะไร กูถ่ายคลิปอย่างเดียว กูถ่ายคลิปอย่างเดียวไม่ใช่
ไม่ อีหมูยิ้มเลย ขยำ butter cake อ่ะ
แล้วก็อมเมนทอสไปหน่อยนึง แล้วก็ถุยเข้าไปใหม่
จริงเหรอ
บายบายบายแล้ว
ก็มีเค้กนิดนึง
ไป
เมื่อกี้
วะบ๊ายบาย
ไอ้หมูยิ้มบอกว่าจะตักน้ำชักโครกไปห้ามไว้
โอ้
โอ้
แกเลย มีการแบบจะคายเสมหะลงไปด้วย
มึงประเด็นคือคนทำไม่เสร็จเลย
คนทำไม่เช็ดนะ
อีพวกอยู่คนในห้องน้ำเมื่อกี้
พวกมึงไม่ไหวแล้วในห้องน้ำก็เหม็นจะตายอยู่แล้วอะ
สวยมากปะ
มาช่วยมา
สวยมากปะปากม่วงใช่ไหมเราอ่ะ
มาสองอันเลย
กูจะหยิบอันไหนอ่ะ
อย่า เอาฉันมาเกี่ยว คือที่เราต้องไม่เหมือนเดิมฮะ Happy Birthday แกอันนี้ไปล้างมือดีกว่าเปล่า
ขอให้มีความสุขมาก นี่คือสิ่งที่เธอทำกับฉันใช่ไหมๆ
เออ ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปคนอื่นบ้าง
ก่อน
เออเลิกเล่นเถอะโตเป็นควายแล้วเล่นที่อะไรไร้สาระเออ
เออเลิกเล่นเถอะเลิกเล่นเถอะกลับห้องกลับห้องกลับห้อง
โอ้ย
ไออายุเท่าไหร่ยี่สิบสามปะ
อ่ะอีน็อตอีน็อต
นอนนอนนอนดูกูกูเปิดหน่อย
รุนแรงเหรอมึงอ่ะ
เออทรายกุญแจห้องห้องหลับใช่ปะ
แก ฉันจะบอกว่าทุกใบไม่มีอะไรเป็นเจ้าของเลย